อุณหภูมิของน้ำที่ดื่มมีผลต่อร่างกายอย่างไร วันนี้เรานำงานวิจัยของชาวญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟัง ผลการทดลองพบว่าถ้าหากดื่มน้ำร้อน อุณหภูมิร่างกายจะเพิ่มสูงขึ้น 0.2 องศาตั้งแต่ดื่มไปเพียงแค่ 1-5 นาที น้ำเย็นอุณหภูมิร่างกายก็จะลดลง ตั้งแต่ดื่มไปเพียงแค่ 1 นาที และจะลดลงสูงสุด 0.3 องศาเซลเซียส หลังจากดื่มไป 10-15 นาที ส่วนอุณหภูมิบนผิวหนัง หน้าผาก ท้อง แขน มือ ขาหนีบ ต้นขา และเท้า ผลปรากฏว่าการดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง น้ำอุ่น ให้ผลไม่ค่อยแตกต่างจากการไม่ได้ดื่มน้ำ แต่การดื่มน้ำเย็นช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายได้ถึง 0.8 องศาเลยทีเดียว หลังจากดื่มน้ำไปได้ 15-30 นาที ส่วนของอัตราการไหลเวียนเลือด น้ำที่อุณหภูมิห้อง หรือน้ำเย็นให้ผลไม่ค่อยแตกต่างจากการไม่ได้ดื่มน้ำ แต่ถ้าหากดื่มน้ำอุ่นพบว่าอัตราการไหลเวียนเลือดดีขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 1 หลังจากการดื่มน้ำเลยทีเดียว การเสียเหงื่อให้ผลคล้ายๆกับอัตราการไหลเวียนเลือด โดยพบว่าการดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องหรือดื่มน้ำเย็นค่อยแตกต่างจากการไม่ได้ดื่มน้ำ แต่การดื่มน้ำอุ่นจะทำให้อัตราการสูญเสียเหงื่อเพิ่มมากขึ้นหลังจากดื่มไปเพียงแค่ 1 นาที ดังนั้นถ้าหากใครรู้สึกร้อนอาจจะลองดื่มน้ำเย็น หรือถ้าหากใครอยากให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นลองดื่มน้ำอุ่นอาจช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้